ก็ เจริญสุขสวัสดีครับ บรรดาคุณพ่อแล้วก็คุณแม่แท้ๆเลยเนี่ยพี่ป้าน้าอานะครับ วงศาคณาญาติแล้วก็บรรดาแฟนระบำแถวย่านบ้านนี้ ซึ่ง เป็นสถานที่ที่ระบำแจ้งเกิดที่นี่ผมเป็นเยาวชนรุ่นหลัง ที่ขโมยมาครับได้ยิน ได้ฟังแล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตหรอกครับ แต่เผอิญว่ามันจำได้ แล้วก็เลยพอร้องได้ เมื่อประมาณสักสี่สิบปีย้อนหลังนะครับ พระครูโกศลถาวรกิจเจ้าวาดวัดบางแตนซึ่งท่าน ได้เห็นความสำคัญของระบำก็เลยปรารภบอกกับคุณพ่อว่าให้ลองรื้อฟื้นซิพิทิศ ว่าพอเหลือหมดพิทิศแล้วเนี่ยก็คงจะไม่มีใครร้องได้คุณพ่อก็มาปรารภกับผมว่าช่วยกันหน่อยกับพี่สาวนะครับก็เริ่มต้นจากครั้งนั้นนะครับที่วัดบางแตน เป็นต้น ระบบของระบำที่ตกทอดมาหาผมณปัจจุบันนี้ เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
กูแล้ว สาตลอด
นี้คุณพ่อท่านก็เสียชีวิตแล้วแล้วคนที่ร้องได้นะครับถนัดชัดเจนนะครับมีประสบการณ์ ก็ เสียชีวิตแล้วไปอีกหลายท่านเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นที่เหลืออยู่เนี่ยก็ร้องได้แต่ว่าก็ไม่สละสลวยเท่าที่ควรเพราะว่าอย่างรุ่นคุณแม่เนี่ยท่านก็ร้องได้แต่ว่านึกไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละ
ต้องนึกกันนานกว่าจะรวมกลุ่มครับก็ระบำเนี่ยที่เหลือย้อนก็มาถึงตอนผมเนี่ยมันก็ไม่มีใครแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เลยจะขอ แนะนำพี่สาวนะครับก็จะให้ไหว้ครูเพื่อเป็นสังเขปนะครับไหว้ครูทางฝ่ายผู้หญิงนะครับก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆนะครับ อ่าเตรียมตัวนะครับพอระบำทั้งหลายช่วยเป็นลูกคู่ด้วยเป็นแรงใจด้วยแล้วก็ช่วยร้องคำสร้อยคำว่าฉาชาแล้วก็ปรบมือดังๆหน่อยนะแม่นะ นะ
จอยหายไปไหนวะจอยมาช่วยกันฉามาเนี่ย
ครับ อ่ามาช่วยกันหน่อยเราจะเกริ่นทั้งสองครั้งเอาโบราณเลยนะครับว่าเรื่อยๆช้าๆ
จอย มาช่วยฉาเร็ว
กูบวชน้ำหมากแล้วเว้ย
ใจเย็นๆนะครับเพราะเรา
เอาบนน้ำหมากก็เรียบร้อย
เราเป็นมือสมัครเล่นมือใหม่มืออนุรักษ์เพราะฉะนั้น
เออ
ถ้าหากจะเอาดีๆก็ต้อง
ไม่มาก็วางหนักทุกหน่อย
ต้องฝึกซ้อมกันอีกหน่อยนึงเนาะพร้อมเนาะ
นะกูมาไปรู้เนื้อตัวตัวเลยกูมาถึง
ว่าบทไหว้ครูก่อนเกริ่นสักสองครั้งนะ เกริ่นเกริ่นละแม่เจ้าเอ๋ย เขารำกันงามเอ้ยเกริ่นเกริ่นละแม่เจ้าเอ๋ย เขารำกันงา
ทำงาม
มเอ
เอ่ยย่
ย
กมือขึ้นตั้งแล้วก็วางวาง ไปต่างดอกไม้และธูปเทียน
ชาชา
ผู้ชาจะไหว้พระพุทธ ที่ลำจะไหว้พระธรรม ที่เลิศจะไหว้พระสงฆ์เป็นองค์ประเสริฐ
ชาชาชา
จะไหว้พระบิด ตุลาจะไหว้พระมาศ ตุลีที่ปกป้องเกสี
ชาชาชา
เอ้ยลูก มางาพไหว้กูเสร็จก็ฉันจะขอไหว้ให้คุณก็บิดาที่เกลืองนุน
อันนี้ ชาชาชา
ลูกมาบิดามารดอนก็เคยต้มชนะำร้อน
ชาชาชา
เมื่อเก หางวนามคุณคุณ ก็มิให้อาบไปทั้งขมิ้น หยาบหยาบก็มิ ให้ทาพระเดชพระคุณที่คำจุล ข้าเจ้าก็ลูกจะขอ กราบเท้ากราบเท้าเอ้ยวันแน่ทา
ครับที่จบไปเป็นการไหว้ครูของฝ่ายหญิงนะครับต่อไปนี้ผมก็จะร้องไหว้ครูของฝ่ายชายสักนิดหน่อยก่อนที่จะเริ่มเข้าเรื่องนะครับ เอาเราพร้อมกันทุกคู่ก็ช่วยกันหน่อยเนาะขอเสียงปรบมือดังๆก่อนได้ไหม เจ๋งมากเลย ยกมือแม่เอ่ยขึ้นตั้งพระนมเหนือระหว่างคิ้วมโนนอบนบมานิ้ว ขึ้นไหว แล้วลูกจะไหว พระพุทธนะ ที่สูงเลิศล้ำในลูกจะไหวที่เดียวพระธรรม ใหญ่ ลูกจะไหว พระสงฆ์ที่เป็นองค์ศึกษาไหวบิดอนแม่เอ้ยมารดา หญิงชายไว้องค์บิ ตุราระไว้องค์มา ตุเรศที่ปกเกล้าคุ้มเกต เราไว้ จบจากไหว้ครูก็จะไหว้คุณที่ทุกท่านละการุณ หญิงชายผิดบางพลั้งไปไม่ว่าผู้ใหญ่หรือเด็กแม้แต่คนตัวทีเดียวเล็กๆนะจ๊ะ ขออภัย จะว่ารุนแรงเดี๋ยวจะเป็นการแกล้งกันและเกรงใจแม่ท่านแม่ท่านเจ้านะ ต่อไปนี้ นั่นนาเราหันมา เข้าเรื่องเวลามันจะได้ไม่เปลือง ใช่ไหม เกิดเป็นคนไทย อยู่ใน แรมทองพวกไทยเราก็ต้อง จำไว้ เราต้องรักชาติรักศาสนาเทิดองค์กษัตริย์ตรา หนึ่งใหญ่ เราต้องรักชาติปฏิบัติดังนี้เกิดเป็นคนทั้งทีชา ชายอย่าเลวอย่ารำ อย่าทำฟาร์มชั่วสิ่งใดที่มองมัว ห่างไกล เราต้อง ไม่โกงไม่รักเขากินเพราะเราเป็นข้าที่เดียวแผ่นดินนะ จำมาไว้ ต้องช่วยหลวงท่าน ให้นานนานต้องช่วยรัฐที่เดียวทบาล ใช่ไหม ช่วยกัน ประหยัด เราต้องประยุกต์และช่วยอีกกันสอนลูกสอนลูกแต่ยิ่งชายอันนี้เราจะจบเป็นข้อหนึ่งนะครับ สำหรับ หัวข้อที่เราจะร้องต่อไปนี้จากข้อหนึ่งคือการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในเรื่องคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มข้อสอง ผมจะเริ่มแม่เอ้ยข้อสองเราจะมาร้องอ่ะ คราวนี้มันรวมเป็นทีเดียวหน้าที่ หญิงชายเกิดเป็นคนนะ นั่นหรือมันก็ต้องซื้อต้องสัตว์ถึงจะมีคุณแม่เอ้ยสมบัตินะ จำมาไว้ อย่าคด อย่าโกง ขโมยเข้ากินหรือแม้แต่ละพื้นดินนะ ก็ไม่ได้โดยเฉพาะ ลูกหลานเพื่อนบ้านเพื่อนช่องอีกทั้งพี่ๆแม่เอ้ยน้องๆอ่ะ ทั้งรายทั้งเพื่อนร่วมงานนะชาวบ้านนะท้องถิ่นเราต้องรู้จักและอยู่กินนะ เรื่องกายอย่าได้ลำบากอย่าอยากของเขาประเดี๋ยวมีกรรมติดตัวเรา จริงไหม รู้กินรู้ว่าอยู่ตามที่คุณครูท่านสั่งทำไมพวกเราไม่ค่อยเชื่อฟัง
ชาชา
จำเอาไว้ มีร้อยใช้ร้อยมาไรท่าน จะรวยจะเอาอะไรไม่เอ้ยมาช่วย
ชา
มาช่วยหญิงชายมาช่วยหญิงชาย จำไปให้ดีฉันจะเริ่มไม่เอ้ยข้อสี่
ชาชา
ท่านทั้งหลายคำว่าพอเพียงอะพอเพียงอะอย่างเดียวแต่มันมีอย่างอื่นเกี่ยว
ชาชา
พองไป คำว่าพอเพียงถ้าเอาไปเลี้ยงครอบครัวมันจะไม่พอเลี้ยงตัว
ชาชา
ไม่รอดตายต้องสอนต้องสั่ง ต้องวางเหตุผลเราสอนครอบครัวของเราทุกคนนะ
ชาชา
ให้เข้าใจ คำว่าพอเพียง ใช้เพียงเท่านี้เราจะไม่ไปก่อนี้
ชาชา
ทั้งหลายเมียรถ คันเก่าก็พอใจใช้มันถ้าเปลี่ยนใหม่ขึ้นมาสักคัน
ชาชา
เป็นยังไง เสื้อผ้า เก่าๆมันขาวไม่พอก็ซักใหม่เสียเถิดน้อย
ชาชา
จริงไหม มะพร้าวข้างบ้านก็ทำอาหารได้เหมือนกันทำไมไปซื้อทีเดียวน้ำมัน
ชาชา
เอามาใช้อะถ้ารู้ว่าพอกินก็ปลูกกระถินสิพี่เติมอย่างอื่นเข้าไปก็ดี
ชาชา
จริงไหมนี่แหละคำว่าพอเพียงที่เอามาเลี้ยงครอบครัวเลยไปทั้งเลี้ยงตัว เลี้ยงตัวแม่เอ้ยหญิงชาย จะต่อข้อห้าและฉันจะว่า เบาๆเขานี้จะว่าและฉันจะเล่า
ชาชา
รวมกันไป กล่าวถึงศาสนามีอยู่ทั่วถิ่นที่ในจังหวัดไม่เอ่ยประจีนะ
ชาชา
รู้ว่าไหมไทยพุทธหรือคริสต์ก็สนิท กันมาเราอยู่กินขังปลูยา
ชาชา
ตายายมีขนบประเพณีนะร้วนแต่ดี ทั้งนั้นอย่าได้แบ่งชนชั้น
ชาชา
เชื่อไหมต้องสอนลูก สอนหลานให้รักกันนะเถิดหนอถึงแม้ต่างแม่ทีเดียวต่างพ่อ
ชาชา
ใจตื่นเช้า ขึ้นมาสอนให้ล้างหน้าแปรงฟันแล้วเพิ่มสินเข้าไปสักวันหนึ่ง
เอาชาชา
ได้ไหมสอนไปวัน ละคอหัดเขียนละวันละคำสักวันหนึ่งก็คงต้องจำ
เอาชาชา
จนได้ข้อหนึ่งปานาพระท่านห้าม ฆ่าสัตว์แต่เราก็เลือกปฏิบัติ
เอาชาชา
ชา ไป ข้อสองอทินนาเขาแปลว่าอย่างนี้ถ้าฟังกันและให้ดีๆ
เอาชาชา
รู้ไหม กาเมมุวสาสุราก็สำคัญแต่ผู้ใหญ่ละหลายท่าน
ชาชา
ทำไม่ได้ให้ละให้เลิก และช่วยกันรถไม่ช้าอบายมุกมันก็หมดนะ
ชาชา
จริงไหมถ้าหัวหน้าครอบครัว ท่านไม่นำรองข้าพระเจ้าว่ารับมารอง
ชาชา
เป็นไปไม่ได้ต้องสอนลูกสอนหลานเรามาช่วยกัน อนุรักษ์ให้เด็กไทยแม่เอ้ยรู้จัก
ชาชา
ความหมายงะคำว่ารักชาติและต้องประกาศ กึกต้องบอกกับพี่แล้วสอนน้อง
ชาชา
เอาไว้ สอนแต่ตัวเล็กๆที่เป็นเด็กไร้เดียงสาพอเขาเติบโตและขึ้นมา
ชาชา
ขึ้นใจ ให้รู้จักนบนอบไปตามระบอบเหมือนกันแบบประเพณีแม่เอ่ยโบราณ
ชาชา
ที่หลายเดินผ่านพระเจ้าพระคุณเจ้าทั้งทีก็นั่งลงที่เดียวกับที่
ชาชา
ยกมือไหว้ผ่านผู้ใหญ่ ทั้งตัวเดี๋ยวไม่ก้มหัวเดี๋ยวนี้ความสำคัญชักเริ่มไม่มี
ชาชา
จริงไหม แม่เรียกสามคำลูกไม่ตอบและไม่เคยคิด นึกดูกันสักนิด
ชาชา
จริงไหม เราต้องเริ่มตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เด็กๆเสียก่อนแต่คิดที่จะละไปสอน
ชาชา
เด็กหญิงชายต้องหันมาดู ตัวเราที่จะไปเป็นนะผู้สอนต้องทำตัวเองให้ดีเสียก่อน
ชาชา
จริงไหมละให้มันเป็นนะต้นแบบเราให้มันเป็นนะ ฉบับเพื่อให้เด็กๆเขายอมมารับ
ชาชา
หัวใจเขาจะเดินนะตามรอยแล้วก็ไม่จะไม่ถอยหลังไม่ต้องระแวดไม่เอ่ยระวัง
ชาชา
เชื่อไหมงะสอนตัวเล็กงะเล็ก ผมนะเอาว่าดีเหมือนการหัดเล่นทีเดียวดนตรี
ชาชา
ของไทยอย่างเพลงอะระบำที่ผมมาจำเขาว่ามาได้ยินคุณพ่อร้องกลางท้องนา
ชาชา
ก่อนไกลเราในปี สองพันห้าร้อยไกลไม่น้อย แต่ก่อนโน่นในบ้านละหนองบอน
ชาชา
ทางไกล ไม่มีไฟฟ้าน้ำประปาก็ไม่มีไม่มีหรอกไอ้ทีวี
ชาชา
จะใช้ตะเกียงรั้ว ใบนี้ถ้าคิดให้ดีครับท่านอายุของมันตั้งนาน
ชาชา
ใช้ได้เพราะรู้จัก อนุรักษ์และรู้จัก กันเก็บมันเลยเป็นเสือและซ่อน
เล็บชา
ซ่อนเล็บของไทย ผมจะแม่เอ๋ยสรุป ร้องมาแม่เอ๋ยตลอดถ้าหากมันดีแล้วยังไม่ปลอด
ชาชา
หัวใจ งานมากจริงจริงผมก็วิ่งเร็วจีมาจากมินที่เดียวบุรี
ชาชา
เชื่อไหมมีงานเล่น ทุกวันนะทุกวันไม่เคยขาดไอ้ร่างกายก็มันก็ขาด
ชาชา
เสียงไปอะเสียวแสงแรงหมดทำให้ทดละให้ถอยตอนนี้แรงแล้วมันชักน้อย
ชาชา
ลงไปอยากจะเชิญผู้เฒ่า ของเราแถวนี้ลองมาร้องดูสักนาที
ชาชา
คงจะได้แต่ก่อนจะร้องอ่ะต่อท้ายจะขยายความก่อนขอสรุปมาบทนากร
ชาชา
ให้พี่ใหญ่ให้มันจวน เวลาที่แกมาถ่ายทำที่บ้านก็ลอยเขาก็นำ
ชาชา
เสนอไว้ สถานที่ถ่ายเขาเรียกว่าวัง